เราเห็นข่าวกสทชนะครับอาคาร 2,600 ล้านบาทยังไม่เสร็จล้างค้างอยู่นะฮะ ศาลอาญาคดีทุจริตภาค 7นะครับงบ 139 ล้านบาทไม่เสร็จศาลพระโขนงไม่เรียบร้อยสตงพะเยาพุทธมณฑลของสมุทรสาครนะครับนอกจากสตงที่ถล่มไปแล้วอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นแล้วข่าวก็ตีขึ้นมา แล้วก็เงียบหายไปเราก็ได้แต่นั่งดูแล้วทำตาปริบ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 กันไปว่าไม่เห็นหัวฉันเลยหรือเมื่อสักครู่ผมถามคำถามนี้ทิ้งไว้ว่า อาจารย์คิดว่าเราควรทำยังไงครับทั้งสองท่านเลยฮะประชาชน ควรทำอย่างไรหรือเราจะ จัดการกับเรื่องนี้กันยังไงดีครับกับประเทศเราเนี่ย
ครับผมอย่างนี้ฮะว่าผมว่าสังคมเนี่ยไม่ควร ใช้ความเกรี้ยวกราดผ่านโลกโซเชียล
ครับ
นะครับมันไม่พอครับนะครับ
อ๋อมันไม่พอ
มันไม่พอครับด่าเท่าไหร่ก็ไม่พอฮะ
โอเค
ควรออกมาขับเคลื่อน นะครับผ่านภาคประชาสังคมหรือนำไปสู่การตรวจสอบยื่นเลยก็ได้ อย่างพี่ต๊ะนารากรกับคุณดำรงพุตานเนี่ยเป็นตัวแทนที่ดีของการต่อสู้
ครับ
การรักษาผลประโยชน์ของประชาชนอย่างสุดกำลังควรจะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะใช้ในรูปแบบต่างๆเนี่ย ไม่ใช่เพียงว่า TikTok IG แล้วมาคอมเมนต์กันเองแล้วก็รอดูกันอย่างเงี้ยมันไม่พอมันไม่ใช่ควรออกมากดดันหนักๆมากๆนะครับให้เขารู้ว่าสังคมเนี่ยเกรี้ยวกราดขนาดนี้
ครับ
นะแล้วรับไม่ได้กับการใช้ความอะไรไม่อยู่กับร่องกับรอยคือวันนี้เดี๋ยวถอยแป๊บนึงแล้วก็แอบโทษนะฮะลักหลับโผล่ยื่นอะไรเข้ามาอีกโดยที่ถ้าไม่มีการโวยก็ไม่ได้
ครับ
นะครับผมมองงี้ครับว่าควรจะเร่งนำไปสู่การตรวจสอบให้เร็วและขณะเดียวกันฝ่ายการเมืองเองก็รู้ว่าสังคมเกรี้ยวกราดนี้ถ้าจะถอยเนี่ยต้องถอยมีคอมมิชเมนต์ว่าจะนำไปสู่การตรวจสอบปรับปรุงอะไรบ้างอะไรที่จะว่าล้มหรือไม่เอาอีกนะครับให้มันนำไปสู่การใช้สอยประโยชน์สูงสุดเนี่ย นะครับเดี๋ยวคุณอั๋นเดี๋ยวเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการอาจารย์นันทนาก็บอกเลยคุณอั๋นควรจะไปสภาสักครั้งหนึ่งในชีวิต
<laughs> โอเค
นะครับ Once upon a time in my life เนี่ย
แต่ผมจะไม่ตกน้ำใช่ไหมฮะอาจารย์
คือเข้าไปแล้วจะหลงอ่ะ
หลงไหลเหรอฮะ
หลงไม่ใช่หลงไหลค่ะหลงทาง
หลง
เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็คือสภายังไม่มีป้ายบอกทางเดี๋ยวฉันอยู่มา10 เดือนก็ยังหลงทางอยู่
โอ้
ไปไหนมาไหน
หมายถึงเข้าไปในตัวอาคารมันไม่มีป้าย
คือไม่มีป้ายบอกค่ะแล้วก็เลขห้องนี้ก็มหัศจรรย์มากมีเลขซ้ำกันเป็นชุดเลย
เอาเราจะรู้ได้ไงไปห้องไหน
เลขชุดเดียวกันเนี่ยซ้ำกันแล้วก็เราต้องเลือกเอาเองว่าเราอยากจะเลือกเลขนี้ที่เป็นห้องกรรมาธิการหรือเลือกเลขนี้เพื่อที่จะเป็นห้องพักรอ มันมีชุดของเลขที่มัน A B B C แล้วก็ไม่มีตัวอักษรนำหน้าอะไรเนี่ย เราจะบอกไม่ได้เลยว่าเราควรจะไปทางซ้ายหรือทางขวาเพราะไม่มีป้ายบอกเลยอันนี้ก็ใช้เชื่อมจิตเอาเองก็แล้วกันนะคะว่าจะไปหาห้องไหนเพราะว่าคนที่มารับก็ไม่รู้ว่าคนที่มาเนี่ยอยู่ตรงไหน
นัดกันยังนัดกันไม่ถูกเลยถูกไหม
นัดกันไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่ามันไม่มีป้ายบอกเลย
มันปล่อยให้มันถ้าพูดกันภาษาบ้านๆเลยนะเละขนาดนี้ได้ยังไงคน
ค่ะ
คนประมูลคนสร้างคนตรวจรับงานมันไม่ประสานอะไรกันเลย
ค่ะ
เดี๋ยว
ก็
เหรอครับอาจารย์
แป๊บหนึ่งฮะ
รับไปแล้วน่ะค่ะ
อาจารย์ครับอย่างนี้ข้าราชการก็หลงเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้าราชการยังหลงเอง
ใช่ค่ะข้าราชการยอมรับกับดิฉันเองนะคะบอกว่า
ครับ
พอดิฉันถามทางเขาก็บอกว่าอ๋อหนูก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าหลงเหมือนกันคืออยู่4 ปีมันต้องหลงค่ะมันเป็นตึกสี่เหลี่ยม400,000 ตารางเมตรแล้วก็เดินวนไปวนมาอย่างนี้แล้วไม่มีป้ายบอกเราก็จะนึกไม่ออกว่าเรากำลังอยู่ทิศอะไร
อืม
นะคะแล้วก็ลิฟต์บาง ลิฟต์ในอาคารทั้งหมด
ครับ
บางชั้นไปไม่ได้บางชั้นไปได้เราต้องรู้ว่าถ้าเราจะไปชั้นนี้เราเข้าลิฟต์ตัวนี้นะคะฝั่งนี้ไปได้แค่ชั้นนี้ฝั่งนี้ไปได้อีกชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสภาพิศวง อันเนี้ยทำไมไม่ของบมาทำป้าย ชาวบ้านที่เขามาเยี่ยมชมสภารวมทั้งบุคลากรสสสวที่อยู่ในสภาเนี่ยก็จะได้รู้ว่าตัวเองจะเดินไปทิศทางไหน
ครับผมการใช้งบที่ศูนย์เปล่ากับการบริหารจัดการที่ล้มเหลวขนาดนี้ฮะใครต้องรับผิดชอบฮะ
คือในฐานะที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติอันนี้แหละเข้าทางก็คือว่าคนที่จะตัดงบประมาณเนี่ยก็คือฝ่ายนิติบัญญัติเริ่มจากสสสตัดเสร็จก็ส่งมาให้สวแต่ว่าสสเนี่ยจะมีอำนาจในการที่จะตัดได้มากกว่าสวเนี่ยจะมาตรวจสอบเล็กๆน้อยๆโอกาสตัดหรือแทบจะตัดไม่ได้เลยแต่สสเนี่ยจะทำหน้าที่ตรงนี้แล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าฝ่ายค้านเขาก็กำลังขมีขมันแต่อันเนี้ยในฐานะที่เรียนเป็นสวเนี่ยถ้างบชุดนี้มาถึงสวดิฉันก็จะค้านเต็มที่ไม่ควรจะให้เลยแม้แต่รายการเดียว
ครับ ครับ ครับแล้วขออนุญาตไออาคารจอดรถใต้ดิน13ชั้น 4,600 ล้านนี่มันผ่านไปยังไงอาจารย์
คือมันเป็นงบหมกเม็ด ก็คือว่ามันยังไม่ได้เข้ามาแต่ว่ายังไม่มีตัวงบเข้ามาในปีใหม่นี้ก็ยังไม่เข้ามานะคะแต่ว่ามีการออกแบบไปแล้วค่าออกแบบ100
ครับ
กว่าล้าน
107ล้าน
ออกแบบไปแล้วแต่ยังไม่มีงบจริงเข้ามาก็ประมาณว่าออกแบบเสร็จฉันให้เธอทำแน่ๆแล้วก็ผูกพัน3 ปีเป็น 4,600 ล้านอันนี้มันไม่สมควรอย่างยิ่งเพราะอะไรคะเพราะว่าก่อนที่ตึกนี้จะสร้างเนี่ย บัญญัติของข้อบัญญัติของกทมเนี่ยเขาระบุไว้เลยว่าอาคารที่จะสร้างเนี่ย120 ตารางเมตรจะต้องมีที่จอดรถ1คันเพราะฉะนั้น
มันระบุไว้แล้ว
ระบุไว้แล้วในข้อบัญญัติของกทมแต่พอสภาเนี่ย420,000 ตารางเมตรเนี่ยเขาจะต้องมีที่จอดรถ 3,500 คัน ถ้าคำนวณตามข้อบัญญัติของกทมปรากฏว่าสร้างมา
แต่
1,900 คัน
อ้าวก็ไม่ก็
ก็ขาดไป
แปลผิดกฎหมายสิฮะใช่ไหมฮะ
1,600 คันผิดกฎหมายแล้วตอนนี้เราจะหาใครมารับผิดชอบใครเป็นคนเซ็นอนุมัติใครเป็นคนให้สร้างมันจะเหมือนกับตึกสตง.ที่เวลาก่อสร้างไม่ต้องขออนุมัติ
อืม
คืออนุมัติกันเองแล้วตรวจสอบกันเองสุดท้ายแล้วที่จอดรถไม่พอแล้วพอถึงเวลาตอนนี้มาของงบเพิ่มใครเดือดร้อนประชาชนสิคะ
และไอ้ คนเซ็นอนุมัติคนออกแบบคนรับแบบคนเซ็นผ่านเนี่ย เอา paper มาดูใครเซ็นเอางี้มันจบงี้ไม่ได้เหรออาจารย์
มันมีหลักฐานอยู่แต่ว่าเราดำเนินคดีได้ไหมเราเรียกมาจัดการไหมเหมือนสตง.ตอนเนี้ยที่เราก็เห็นว่าโอ้โหมันมั่วกันมากตั้งแต่ผู้ออกแบบผู้รับเหมาจนกระทั่งปลอมลายเซ็นกันเนี่ยแต่ดำเนินคดีได้ไหม
มันติดอะไรฮะ
ดิฉันอยากจะให้ดำเนินคดีและตอนนี้กำลังสืบสาวกันอยู่แล้วก็เราก็ต้อง มีวัฒนธรรมที่กดดันให้คนผิดเนี่ยมารับผิดชอบ
ครับ
แล้วดิฉันอยากจะให้มีวัฒนธรรมหน้าบาง แบบญี่ปุ่นก็คือว่าคุณรับผิดชอบให้ลาออกแต่อันนี้ไม่เลยค่ะนอกจากไม่รับผิดชอบแล้วหายไปเลย
โอ้ให้ลาออกโอ้ไม่ออกครับ
ซึ่งอันนี้อันตราย
ก็บอกว่าจะมายังส่งตัวแทนมาเลยนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะไม่ยอมมา
ครับผม อ่ะอาจารย์ส่งท้ายครับจริงๆหมดเวลาแล้วแต่ว่าให้อาจารย์ได้ส่งท้ายสักนิดนึงอาจารย์วิชิตอยากส่งท้ายเลยสั้นๆได้แค่ครึ่งนาทีนะครับอาจารย์
ผมคิดว่าอย่างเสริมต่อที่อาจารย์นันทนา
ครับ
เสริมเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าท้ายสุดเนี่ยไอ้โครงการพัฒนารีโนเวทรัฐสภาเนี่ย เราต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้
ครับ
เราต้องสร้างวัฒนธรรมคนผิดแบบคนผิดลอยนวลไม่ควรจะมีอย่างนี้ในสังคมไทย นะครับเพื่อนำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยรากแก้วให้เข้มแข็งมากขึ้น
ครับ
และยิ่งสังคมเกรี้ยวกราดถึงความไม่ยุติธรรมเมื่อไหร่เนี่ยนักการเมืองต่างหากที่จะล้าสมัยต่อสังคมณขณะนี้
ครับผมนะครับ
นะครับ